ปรบมือดังๆดังๆให้กับคุณนุ้ยสุจิราอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลยอยากเต้นต่อเหรอคะเนี่ย
ดีใจค่ะเต้นไม่ผิด
พี่ ว้าวสุดยอดเลยเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านนี้ก่อนนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราได้มาพูดคุยกันยาวๆเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเมื่อสักครู่นี้ได้ชมคุณนุ้ยเต้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ลุ้นมากเลยครับ นั่งลุ้นอยู่กันสองคนเลย
ใช่ปะ
เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งแอบไปดูพี่นุ้ยซ้อมเต้นมา
ไหน ใช
โอ้โห
่
ถือว่าเก่งมากทำได้ดีมาก
ซึ่งถือว่าเก่งมากทำออกมาได้ดีมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆท่านให้ความสนใจในทางแบรนด์เป็นอย่างมากนะคะ อยากทราบก่อนเลยว่าในปีนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของทิศทางแบรนด์ที่จะมีเกิดขึ้น ที่ผ่านมาเราดำเนินการธุรกิจมาได้เป็นอย่างดีโดยตลอดอยากทราบถึงเรื่องของทิศทางในครึ่งปีหลังนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ครับก็ขออนุญาตพูดเป็นภาพรวมของของบริษัทก่อนละกัน เพราะว่า
ค่ะ
บริษัทเราเนี่ย Signature Brand จริงๆ Tecnogas คือแบรนด์หลักนะครับ Tecnogas ทำตลาดในไทยมา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็ปีนี้เนี่ยอย่างของ Tecnogas ที่เราจัดงานวันนี้ก็จะเป็นการจัดแคมเปญที่ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็เป็นปีแรกที่เราเปิดตัวพี่นุ้ยเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์หลักของเรานะแล้วก็เอ่อเราพยายามพูดเรื่องความสุขในห้องครัวมามาตลอดต่อเนื่องตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เนี่ยเราก็เลยคิด tagline ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นการต่อยอดในเรื่องความสุขนะครับ tagline ปีนี้คือความสุขที่ปรุงได้ด้วยเครื่องครัวนะครับ
อ๋อ
อ่าก็ก็เป็นการเอาเรื่องความสุขเนี่ยมาพูดต่อผมรู้สึกว่าจริงๆมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราคิดกันขึ้นมาได้ตอนโควิดนะครับ
ค่ะ
ตอนโควิดเนี่ยเราทุกคนพออยู่บ้านไม่มีอะไรทำใช่ไหมครับเอ่อเริ่มรู้สึกว่าการทำอาหารเป็นความสุขมากขึ้นเราจะเห็นเชฟหน้าใหม่ต่างๆมากมาย
ค่ะ อ๋อ
จริง
ค่ะ
ใช่ก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆเครื่องครัวของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถส่งมอบความสุขได้
ค่ะ
ในตัวเราเองเราทำอาหารเรามีความสุขไม่พอเราสามารถทำอาหารส่งไปให้คนอื่นเป็นการส่งมอบความสุขมอบสิ่งดีๆกับคนอื่นได้
อ๋อ
ใช
ด้วย
ดั
่
นะครับ
งนั้นทิศทางในครึ่งปีหลังนี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของความสุขในการปรุงอาหาร
ใช่
ใช่
ผ่านเครื่องครัวของเรา
ใช่
รวมถึงว่าเวลาที่เรามีเครื่องครัวดีๆอะค่ะ
แบบนี้ ค่ะ
เราจะปรุงอาหารให้ได้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ใช่ จริง
แล้วง่ายยิ่งขึ้นแล้วเมื่อเวลาที่เรากินอาหารอร่อยอะเราก็จะมีความสุข
ง่าย แฮปปีมาก
ใช
<laughs> ทุกอ่ย่าง